เลยแค่นี้ ทั้งหมดเลยที
เดี๋ยวขอไม่เริ่มกินก่อนให้มันเป็นก้อนก่อน
กินกลางเลยไม่เป็นไรกินกลางเลยมันจะได้อร่อย
เดี๋ยวให้มันเป็นก้อนก่อน
แต่ตอนทำต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าในน้ำแข็งมันจะมีเกลืออยู่นะครับ เกลือมันจะหกลงไปทำให้รสชาติมันเค็มปลาแรมปลาแรมหน่อย
นี่ไงเกลือ
ใช่ ตอนแรกเราก็ ซื้อน้ำแข็งบดมานะน้ำแข็งบด
กับเกลือ
เพราะว่ามันจะมีก็เรียกว่าพื้นผิวมันเยอะมันจะทำให้การสัมผัสของ ความเย็นอ่ะดี ถ้าคลุกเคล้ากับเอาเกลือนะครับเกลือแกงนี่แหละมาคลุกเคล้ากับน้ำแข็งก่อน นี้ก็เอาภาชนะแหวกลงไปเนี้ย จุ่มลงไป เห็นไหมมันเริ่มจับก้อนแล้วนะครับ ใจเย็นหน่อยนะครับใจเย็นหน่อยเราทำแบบ นี้แบบบ้านๆนะ ขูดนี้ออกก่อน ความเย็นมันกั้นอยู่ตอนนี้มันเริ่มแข็งแล้วนะมันเริ่มแข็งแล้วครับ มันเริ่มแข็งแล้วแล้วก็ขูดนี้หน่อยเพื่อให้มันคลุกเคล้ากัน นี่เราต่อไปมันก็จะแข็งแล้วทีนี้ ก็แข็งแล้ว มันเริ่มจับตัวแล้ว ตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้ว นี่เลยครับนี่ มันก็เสร็จแล้วนี่ ครับเราดึงความเย็นออกจากผิวตรงนี้ แล้วทีนี้ก็ขูดอีก
เนี่ยชั้นที่หนึ่งก่อน
ปั้นก้อนนั้นเหนียวแล้ว เหนียวเยอะเลยเนี่ยแข็งแล้ว โอ้โหมันกินจัดจริงๆนะ
น่ากินจริงๆ
แต่พ่อคิดว่าถ้าเกิดให้มันเหนียวนุ่มอร่อยกว่านี้ก็ต้องใส่กะทิ คือใส่เป็น
ใส่กระเทียมใส่ในน้ำแข็งเหรอ
ไม่ใส่ในนี้ใส่ในไอติมไม่ได้อ๋อลองดูนะ ไอติมลูกเบอร์เริ่มเลยโปะลงไป โอเคน่ากินไหม
น่ากินลูกไปเริ่ม
นี่มันแข็งแล้วเราต้องออกมานี่นะแล้วก็